ถ่ายวิดีโอแม่ โอ้ย พุ่นน่ะ สวยมากเลย กูบ่เห็นฮอดน้ำ โอ้ย ตาย ถนนเมืองไทยนี่ ถนนทางด่วนแท้ๆ เลยนี่ มอเตอร์เวย์ เอาคันมอเตอร์เวย์มันแสดงว่ามันบ่ไปเชื่อมกันกับทางธรรมดานี่แม่นบ่
เป็นทาง
พู้นไปเชื่อมอยู่หม่องทางสดพู้นแหล้ว ทางมันมีทางออกอยู่
นี่เส้นเหลืองนี่เป็นเส้นธรรมดา เส้นเหลืองเขาเรียกเส้นธรรมดา
ตาย ก็แล่นได้สุดๆ พู้น พู้น ชิลิวชิลิว สูงๆ พู้น สูงๆ พู้น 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 เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ความสูงอะ เบิ่งบังแหน่พู้นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่งง่ามหนังกะติกมันค้ำอยู่พู้นน่ะ บ้านนอก ง่ามหนังกะติกค้ำอยู่พู้นน่ะ เอ้ย ง่ามหนังกะติกยักษ์เด้นั่นน่ะ
อันนี้มันก็โพดเด้อ
เนี่ยกูออกมากับพี่ บ้านพี่สาวมันสิมาโผล่วางนี่ พวกนี้ที่มันแล่นย้อนสอนทางนี้ โอ้ย กูเลยบ่เห็นหยังจ้อย สู่เห็นแต่ทางแครอท โอ้ย เราบ่เห็นฮอดทิวทงทิวทัศน์ โอ้ย ตาย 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 เปิดใส่นะ ถ้าแม่นลาว ถ้าแม่นประเทศอื่นมาเปิดใส่นี่ดีอกดีใจ พากันตัดริบบอกริบบิน ไทยเปิดเลยก็แล้ว พร้อมแล้ว ใส่เลย พุ้น
มันมีแต่ฝุ่น
แม่น้ำคลองไผ่มันแห้งแล้ว แต่มันแห้ง พอปีนี้ฝนมันบ่ขึ้น มันอยู่ทางเฮา แต่ฝนน้ำขึ้นคลอง เขื่อนอุบลรัตน์ก็น้ำขึ้น มาคลองไผ่นี่น้ำบ่ขึ้น สูงเว้ย เอาอีก เอาอีกชั้นเด้อ รัฐบาลสร้างอีกขึ้นชั้นหนึ่ง ทางเทิงพุ้น สร้างขึ้นไป เป็นบ่ประเทศจีนแล่นวนอยู่นั่นน่ะ